ไม่อยากกลับอีก
บ่ไปสินั่ง
ไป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 พี่ดาวไปไปอยากไปกินหญ้าหวานหวานบ้านพี่ดาวไหมอ้อยกะลำใหญ่ๆหวานหวานน้องมิงว่ามิงอยากไปเลยนี่
ไป สินั่งยางรถ
แต่เฮียก็แบบว่ายังห่วงยางรถอยู่นะคะยังห่วงเหล่นอยู่หลังไซเนาะพุ่น
เกียร์ถอยครับ
โอ้ย
ถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้วคุณใส่เกียร์ถอยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาดูความน่ารัก ของสองดาว ของสองมงคลนะคะดาวมงคลแล้วก็มิ่งมงคลค่ะเออหูตะวันน้องมิ่งนี่
งงครับน้องมิ่งงงครับแม่ไม่มีของเล่น
ถอยหลัง ถอยหลังใส่เกียร์ถอยอย่างเดียวเลยค่ะเนี่ย อือหืออือหืออือหือ ใจก็อยากเล่นอยู่ค่ะ แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่เนาะโอ้โห โอ้โหมิ่งครับมิ่งครับ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ เด็กหน่อยเนาะค่ะเนาะกับดินทรายไม่ว่าจะเป็นช้างไม่ว่าจะเป็น อ่า
โอ้โหมีความ
ว่าสิเป็นสัตว์บ่ว่าสิเป็นคนเนาะค่ะเนาะ
น้องมิ่งนอนนะพี่ดาวแล้วลูกเร็ว เอาอย่าไปนั่งหัวเขาเด้อนั่น
โอ้โอ้
อย่าไปนั่งหัว
โอ้ ตดแตกพร้อมปาด ปาดอุ้ย
ดาวดาวดาวโอ้
อุ้ยลอยออกน้ำมันนี่แม่โอ้ย มีก้อนลอยน้ำเด้อค่ะนี่บ่ออกแต่เสียงซื่อๆก้อนก็ลอยออกน้ำเด้อค่ะนี่พี่ดาวนี่ไปดีกว่าครับ
ไปแล้วเครียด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 ไป
ไปแล้ว โอ้
ใส่นอกบัดนี้ไปใส่นอกมิ่งนอก
โห
พี่หลงพี่หลงไล่มิ่งมาพี่หลง
อืม เอาจะไปทางไหนครับพุ่น เอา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  เฮ้ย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 
เบิ้งเบิ้ง
เอ้ย
มีแต่คนขายล่มดีๆแล้ววะ
โอ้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 
โอ้ยข่อยกับมีแต่นักเลงสองนักเลงข่อยชนะลบลบไปทางใดดี
แต่นักเลงฟันน้ำนมนะคะนักเลงฟันน้ำนม
อย่าชวนน้องไปบ้าน
เออ
มิดาวบอกว่าไปเลยมิ่งไปบ้านพี่มีทั้งญาติตุ๊กแกทั้งญาติหลาน
ไปไปไปสันไปกินหญ้าไปกินหญ้าไปหญ้าหวานหวานอ้อยหวานหวานอยู่บ้านพี่ดาวหลาย
ไปกินหญ้าไป
ไปเลยไปเลย
ไปไปไปกินหญ้า
จะไปไหม ไป
ไปไปไปน้ำโบเลิศไปโบเลิศพาไปกินหญ้าไปลูกไปแม่กวดออกแล้วล่ะไป
ดูดูค่ะดู
ไปแม่กวดแล้วไป
โอ้ยไปอีหลีตัวนี้ ไป
บ่ไปบ่ไป
ไปบ่
ไม่ไปไม่ไปพ่อหญ้าบ้านเราจะหมดไม่ต้อง
<laughs> โอ
ไม่ต้องให้มิ่งหญ้าบ้านเราจะหมด
้
อ๋อนางทับกันได้ป่ะเนี่ย
อือหือ
เอาตูดไปถู
ผายล่มใส่กันละค่ะ ผายล่มใส่กันแล้ว หุ่นอุ้ยเบิง มิ่งกับพ่อมิ่งเด้ บ้า
เอาตูดไปใส่แหม่โอ้ยคุณน่ะสิ จะไปปล่อยล่มใส่กันได้อล่ะ
ความสุขของเด็กๆนะคะที่ได้เล่นดินนะคะได้เล่นดินได้เล่นกองทรายค่ะนี่
เอาดูดดากแล้ววันนี้ มาแล้วมาแล้วมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว
โอ้ย หันหน้ามาทางนี้แล้วบัดนี้โอ้ไปไป
เฮียนมิ่งญาติดาวดาวญาติ
<laughs> ไปไปดูดูดู
ลัดไปลัดมันเด้อบาทนี้
ดูนะคะว่ามิ่งจะตามไปไหม
ว่า
จะไปบอ โอ้โห
ไม่อยากกลับอีก
ยางรถพอบ่ไป
อืม
ไม่อยากกลับอีก
บ่ไปสินั่ง
ไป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 พี่ดาวไปไปอยากไปกินหญ้าหวานหวานบ้านพี่ดาวไหมอ้อยกะลำใหญ่ๆหวานหวานน้องมิ่งว่ามิ่งอยากไปเลยดิ แต่เฮียก็แบบว่ายังห่วงยางรถอยู่นะคะยังห่วงเหล่นอยู่ค่ะคุณโอ้ย
พามิ่งไปย่าผมจะหมด
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ผมไม่ไป
ความสุขของผมครับขอ
ถ้าให้ผมไปคนเดียวผมไปครับ
ขอเล่นก่อนครับขอลาเล่นก่อนคร
โอ้ฉลาดแกมโกงัเลยค่ะ
บ พี่ดาวบอก
กลัวน้องมิ่งไปกินหญ้าบ้านตัวเองหมดนะคะไม่ยอมให้มิ่ง
เอาคนละอันไปเลยเออ เอา
ไว้ตูดอีกแล้วเอา
คนละอันคนละอันไปเลย อืม อืมอืม เอาบัดทีนี้เอา
เอาอย่าง
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
ทางใดอีกนอบัดนี้นอ
ไปไหนจะพาน้องไปไหน
ไปแล้วไปแล้ว ยิ่งน้ำ
<laughs> ส่วนกันเอาส่วนกันไปเที่ยวละสิไปทางใดอีกบัดนี้
โอ้ยเดี๋ยวเอาเอาตะกร้า
เออ อืม
จะพากันไปไหนเด็ดละบาทเด็ดละพี่ดาวเด็ดแล้วพี่ดาวพาน้องไป
<laughs>
ถอถอถอ
หูมองหูมองเบิดแล้วเบิดแล้วอยู่หันเอามาแล้วเฮ้ยไปแล้วพุ่นเออ
ฟ้องแม่แล้วพี่ดาวปล้นเสบียง มิ่งฟ้องแม่แล้วพี่ดาวปล้นเสบียง อุ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว
อืม อืม
เอาเอา
โอ้โอ้หัวสักโอ้หัวสัก
โอ้ไปเก่งอยู่หน้าคอกพุ่นเด้อค่ะ
ตามบอกพริก
พุ่น
เดี๋ยวไปบักขามมา
เฮ็ดหยัง
เขียนอีหน้าตัวมึงย่างไงนี่
บ่แม่นอึ้งติ <laughs> พุ่นพุ่นพุ่นตัวนึงพุ่น
ไล่ลงเสียมา
เว้ยอะคือสิเก่งแถวบัดที่นี่
ไล่ลงเสีย ลงเยอะแม่นหมาตัวอื่นเด้ เพราะว่าของปีใหม่เรียนน้ำกวนเดียก็เลยตื่นเลยบัดนี้เรียนมากัน
อืม บันทึกนะคะถ้าแบบว่า
นี่ก็ยัง
ถ้า
คุกกี้ยังคนนั้น
กล้ามาเล่นน้ำกันเนาะพี่แก้ว พี่นบนะคะคือสิบันเทิงกว่านี้ค่ะนี่
ตื่น
เออมาฟ้องหยังเนาะบัดนี้สิฟ้องสิฟ้องว่าจังใดบัดนี้เออ
ไปเด้นั่นน่ะ
ไปแล้วไปทางใด ทางใดครับ มาคือแท้มาคืออึงแท้ละมิ่งเฮ้อ อึงกันอยู่น้ำมันไส้แหม่
อึ้งเกใส่ดิ พูนพูนตัวพูนแทงขาคุณ
เฮ้อ โอ้
ตัวพูนตัวพูนไงบ่มีดอกไปเล่นไปเลยนะ
ไปไปไปพูดแม่พูดแม่ ไปหาพี่พูดแม่
ไปไหนไปทางพุ่น
อุ้ย
ไปเลยกับพี่ดาวเลยแล้วคุณดาวคุณดาวพี่ดาวเล่นล่อยยัง
อืม คือมวนแต่ครับ
ล่อยยัง
โอ้โห
บอกอีหยังน้อยบอกคุณนั่นนะครับ
อืม แม่นหยังแม่นหยังแม่นหยังนอแม่นหยังนอหึ
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้ทักทายครับทักทายแม่วอนครับผม อืม เออ พ่อเฮียนะครับผม
ลูกชายจะกลับบ้านแล้วพ่อใหญ่เลิน
อย่านักเลงหลายเด้อ
มาลูกชายคอยว่า
เฮ้ ธรรมดาเลยมาบ้านเฮาก็ต้องคู่ไว้แน่เบิ่นว่าป๊าด นักเลงฟันน้ำนมเนาะ
ไปเร็วหาพี่เร็ว
มวนคักลูกชายคอย คือสิเอากลับบ้านบ่กลับดอกเด้อบาดนี้
โอ้ย
กับบองานนี่
ยังกินดิ้นใช่กันไหม
ว่านผ้ามิ่งไปป่นหญ้าหวานๆอ้อยหวานๆแหน่บ่ไปเลยฮะ
อย่าจะของกิน
โอ้ โอ้ เอาแล้วบัดที่นี่ เออ
ระวังตูดนะครับไปแล้ว
ก็บ่ชนะแต่สิตกใจน้ำมิ่งเด้นี่มิ่ง ไปแล้วไปหาแม่ละ
เตะเตะอายุคืนเตะเตะลูกเตะเออเตะ
ไปฟ้องแม่นะโอ้ยเขาไปหาแม่ก็ครับ
เออเตะอ่ะเตะลูกเตะ เตะเออเตะเออเตะเตะลูกเตะ เออเตะลูกเตะเออ
อืม ถอยหลังใส่เนาะพุ่น
เกียร์ถอยครับผมใส่เกียร์ถอ้ย
โอ ย
ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว ถอยมาแล้วผมใส่เกียร์ถอยครับ ผมใส่เกียร์ถอยครับ โอ้โหผมใส่เกียร์ถอยครับ
อยากเล่นกับ
เอาขึ้นโคบเลยขึ้นโคบพี่ดาวเลยเอ
เออใส่เกียร์ถอย
อ
พุ่น
เออนั่งเออนั่งลง
อืม อยากนั่งเนาะ นั่งทับไปเลยพุ่นว่า เออ อืม
กรรมการต้องตาไว้ไว้ครับ
ขาแล้วขาหลังพัวแล้วนะว่าแต่ว่ามี
มีหอดขาหลังคนไหนนิ่งนิ่งนิ่งมีขาหลังอยู่ด้วย
อืม จะเจอมิ่งขาหลังได้นี่เป็นบ่เอา
มึงขาหลังดาว
โอ้ โอ้โห
มึงเลือกคนเล่นไปเล่นบ้านไปฟ้องแม่ได้บ่
ไปแล้วเออสิไปฟ้องแม่แล้วบัดนี้ อืมอืม
ไอ้
ถอยไปหยังละวาน หึ พัว เออ
เตะทั่วเตะทั่วพี่ดาวห่วงไว้เหรอเตะทั่ว
เฮ้ยเฮ้ยขาน้อง
โอ้ยเนาะ
สนุกสนานค่ะ เด็กๆสนุกสนานนะคะ มีความสุขค่ะ กับกองดินกองทรายนะคะ ความสุขของเด็กหน่อยเนาะค่ะเนาะ อืม
ไปแล้ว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 
โอ้ ไปอีกแล้ว เฮ้ย เครียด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 
โอ้ยเนาะ
อันนี้เนี่ยมิ่งนี่
ไปฟ้องแม่แล้วพุ่น แหนมตุ่มไปฟ้องแม่แล้ว แม่ครับ แม่ครับ ลูกบอลอะไรหลายๆพี่ดาวเอาไปเบิดเลยครับบ่แบ่งอะไรเล่นน้ำเลยแม่แม่โอ้ย อ่าสิ สิออกไปอีกบ่เอา เฮ้อ อุ้ย ขี้ไล่ ขี้ไล่แถมิ่งแม่มิ่ง ไปเร็วเร็ว พี่ดาวจะกลับบ้านแล้วไปเล่นกับพี่ดาวไหม ไปป่น อ้อยกับอันล่ำใหญ่ๆหวานๆเนาะ หญ้ากับมัดใหญ่ๆเนาะ หญ้า มัดใหญ่ๆแสบๆคือกันแหละ ไปบ่ ไปไหมครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้ก็ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ ความสุขของ ของเฮียค่ะ เฮียดาว ความสุขของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ได้มาวิ่งเล่นได้มาออกกำลังกาย สุขภาพจิตสุขภาพกายดีนะคะ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ